เฮดังๆ อนุมัติเงินช่วยเหลือคนกลุ่มนี้นาน 7 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ภายหลังจากการประชุมครม.ก็ได้มีการประกาศแถลงมติครม.โดยก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เป็นเจ้าพนักงานโรคติดต่อ ตามพรบโรคติดต่อ มีหน้าที่ในการคัดกรอง แยกกักสังเกตการระดับหมู่บ้าน เฝ้าระวังและตรวจตาห้ามบุคคลออกจากบ้านช่วงเคอร์ฟิวทำให้หลายคนต้องเสียสละเวลาในการประกอบอาชีพส่วนตัว กระทบต่อรายได้ และบางคนจะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง ขณะเดียวกันค่าตอบแทนก็ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่เป็นอยู่ ครม.จึงมีมติเห็นชอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พิจารณาค่าตอบแทนในลักษณะเงินเพิ่มพิเศษ รายเดือนจำนวน 7 เดือน โดยให้พิจารณาอัตราเงินเพิ่มพิเศษเท่าที่จำเป็น และเหมาะสมกับแต่ละตำแหน่ง ส่วนหลักเกณฑ์ให้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง จัดทำระเบียบเพื่อรองรับการเบิกจ่าย ให้สอดคล้องกับกฎหมายหรือระเบียบการจ่ายเงินต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ